สวัสดีครับชาวราศีกรกฎหรือราศี Cancer ทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้งสิบสองราศีรอบประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎหรือราศี Cancer และชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับเข้าสู่เดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเดือนที่ห้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะยังคงมีความร้อนอยู่นะครับสลับกับความมีฝนนะโปรยปลายเข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าโรคระบาดก็ยังเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอยู่ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกรกฎหรือราศี Cancer ทุกๆท่านเลยนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับขอให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจนั้นสมบูรณ์แข็งแรงนะแล้วก็คาดหวังเรื่องสิ่งใดขอให้คุณสมหวังด้วยนะครับและสำหรับในเดือนนี้นะฮะ ในรอบเดือนพฤษภาคมนะอ่ะลืมไปก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูที่ดีให้กับ Tarot Man ที่จะมีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆนะครับคลิปที่มีคุณภาพสู่สายตาชาวทั้งสิบสองราศีนั้นต่อไปในเดือนต่อๆไปด้วยนะครับและต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับที่ว่าราศีกรกฎหรือ Cancer เพิ่งได้ทำออกมานะเพราะว่าเนื่องจากว่า Tarot Man นั้นติดภาระจริงๆเมื่อสองเดือนนะฮะที่ผ่านมานี่คิวแน่นๆเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้พอมีเวลาว่างนะครับได้ผลิตคลิปออกมาแล้วยังไงไม่ได้ลืมกันนะครับแต่อาจจะช้าบ้างเพราะปกติแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนั้นต้องออกไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าโกรธกันนะก็ Tarot Man ก็ได้ผลิตออกมาให้แล้วนะครับและสำหรับ random นะครับหรือว่าก็เป็น Pick a Deck นะฮะใน episode ต่างๆก็เดี๋ยวจะมีการผลิตตามมานะครับก็เดี๋ยวดูกันไปแล้วกันนะเอาล่ะแต่ Tarot Man นั้นก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับนะยังไงก็ได้ดูกันทั้งครบสิบสองราศีแน่นอนในรอบเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเอาล่ะเนื่องจากหน้าไพ่ที่เปิดมาห้าใบแล้วจะเห็นไพ่ที่ค่อนข้างมีความแปลกประหลาดนะครับสำหรับนี้ชื่อว่าโคคัสทาโร่นะครับโคคัสทาโร่ก็คือไพ่สายเวทนะเป็นไพ่ใจในแนวสาย dark dark ใครที่ชอบในสาย dark dark นะครับคุณจะได้เห็นพลังของปีศาจหรือว่าตัวตนของปีศาจในโรมันกรีกโบราณนะฮะ ในฝั่งยุโรปนะประมาณ เจ็ดสิบแปด ตัวตนนะครับดังนั้นก็จะเปรียบเทียบในความหมายต่างๆซึ่ง Tarot Man นั้นไม่ได้รู้ว่า สัตว์ประหลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือปีศาจมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ความหมายของไพ่ทาโร่ในสำรับนี้ Tarot Man นั้นจะ reading ออกมาให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ได้ชัดเจนและแม่นยำด้วยนะและอีกหนึ่งสำรับนะครับก็คือไพ่ Oracle ครับแน่นอนนะครับไพ่ Oracle ชุดนี้ชื่อว่า Magic of You ก็คือความมหัศจรรย์ในตัวของคุณเองนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถ ลางสังหรณ์หรือพลังพิเศษต่างๆ ที่ทุกคนนั้นต่างจะมีนะครับก็คือ Magic of You Magic of You นั้นใน Oracle จะมา clarify นะครับให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับในเรื่องความรักนะครับอะไรที่เป็น point หรืออะไรที่เป็นประเด็นจริงๆในเรื่องของความรัก Oracle นั้นสามารถที่จะ clarify นะครับให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่รอบในเดือนพฤษภานี้ ได้อย่างชัดเจนตรงใจกับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับ คราวนี้เราเปิดให้ ห้า ใบมาเรียบร้อยนะครับ พลังงานทั้งหมด ห้า ใบกับ The Gold Cast Tarot นั้น คุณได้ไพ่เอาคนโสดก่อนเลยนะ แล้วคนที่มีคู่นะครับ คุณได้ไพ่ King of Swords นะครับราชาดาบนะ ใบที่ สอง ชื่อว่า The Star นะครับ และใบที่ สาม นั้นก็คือ Ace of Wands ก็คือ หนึ่งคทาใบที่ สี่ นะครับ ชื่อว่า Six of Wands นะครับ หรือไพ่ Victory นั่นเองก็คือ หกคทานะ และจบท้ายปิดท้ายก็คือ King of Cup นะฮะ หรือราชาถ้วยนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับราชาดาบนะครับที่คุณได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ The Star ไพ่แห่งดวงดาวนะครับ แล้วก็ไพ่หนึ่งคทาไพ่หกคทาแล้วก็ไพ่ราชาถ้วยนะฮะแน่นอนครับว่าเป็นพลังงานที่เป็น positive แน่นอนสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎหรือ Cancer นะในรอบของเดือนนี้ขอทายไว้เลยอันดับแรกนะใครที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะครับอยากจะได้งานหรือกำลังรอคอยการติดต่อในเรื่องของงานอยู่นะหรือแม้กระทั่งในเรื่องทางด้านการลงทุนของตัวคุณเองที่จะเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดี ในเดือนนี้คุณจะได้เข้าทำงาน หรือในเดือนนี้คุณได้มีทุนในการที่จะริเริ่มในการทำธุรกิจของส่วนตัวของคุณเองให้เป็นรูปธรรมได้แล้วนะครับในเดือนนี้นะ ด้วยแรง support จากคนต่างๆ คนต่างๆของคุณก็ดีไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนที่คุณสนิทนะครับหรือว่าคนที่คุณนับถือกันก็แล้วแต่ ในเดือนนี้นะครับพลังงานของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดเนี่ยคุณจะมีมิตรเอ่อเขาเรียกว่ามิตรไมตรีสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆนะและคนอื่นๆที่เข้ามาอยู่ในวงล้อมชีวิตคุณเนี่ยก็จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณด้วย ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดคุณจะได้โอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะรวมแม้กระทั่งคุณอาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับสร้างความสัมพันธ์หรือปฏิความสัมพันธ์กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดในรอบเดือนพฤษภานี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีนะที่คุณจะได้เจอเจอใครที่เข้ามาสนใจในตัวคุณนะครับเขาคนนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีขึ้นไปนะครับอาจจะมี สอง อุปนิสัยนี้นะครับก็คือคุณอาจจะได้เจอลักษณะคนขาวบางสูงขาวนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะแต่มีความฉลาดนะและเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความควบคุมในเรื่องระดับอารมณ์ได้ชัดเจนนะครับแต่เป็นคนที่ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรมากมายดังนั้นมันอาจจะยากนิดนึงที่ชาวราศีกรกฎหรือ Cancer เนี่ยยากที่จะเดาใจเขาหรือเธอนะครับนะและอีกท่านหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความใจดี อาจจะอยู่ในสายของสาย spoil หรือว่าสาย pay ได้นะครับก็คือเป็นคนที่ offer คุณหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างนะอาจจะมีฐานะการเงินการงานที่ดีและที่สำคัญคุณได้อยู่ด้วยหรือว่าคุณได้คบหาเขาด้วยเนี่ยคุณรู้สึกมีความอบอุ่นใจหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเขาเหมือนกัน ดังนั้นเป็นไปได้ว่าชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดคุณอาจจะได้เจอหนุ่มหรือสาวนะครับที่มีลักษณะรูปพรรณสันฐานแบบนี้นะคือคนหนึ่งสูงขาวผอมนะครับอีกคนหนึ่งลักษณะออกจากเจ้าเนื้อทุ้มๆขาวๆหน่อยนะประมาณนี้แต่ทั้งสองท่านนี้เป็นคนที่สูงอายุมากกว่าเจ้าชะตาหรือราศีกรกฎคนที่ยังโสดนะครับ ดังนั้นคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้เจอเจอนะอาจจะเจอท่านใดท่านหนึ่งหรือคุณอาจจะได้เจอทั้งสองท่านเลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นโอกาสที่ดีๆของคุณนะครับที่คุณจะได้รู้จักคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะมีถึงสองท่านหรือท่านเดียวก็แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับก็ค่อนข้างจะดีกับเจ้าชะตาเองนะคือเป็นคนที่มีประสบการณ์มีโปรไฟล์ที่ดีและที่สำคัญเขาหรือเธอนั้นมีความจริงใจและมีความที่อยากจะให้ ชาวราศีกรกฎนั้น ได้เรียนรู้นะครับและได้รับรู้กับสิ่งเอ่อกับสิ่ง experience ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆที่เขาหรือเธอนั้นมีได้มานำถ่ายทอดสู่คุณนะครับดังนั้นมันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นมีความเร้าใจนะชาวราศีกรกฎเองนะครับใครที่ได้เจอเจอใครใหม่ในรอบเดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีความ active หรือว่ามีความตื่นตัวในตัวเองที่ใครที่อยากจะรู้จักเขานะฮะ และแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีทิศทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทิศทางที่ดีด้วยเพราะว่าเขาคนนี้หรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคู่ค้าหรือเป็นลูกค้าของคุณนะฮะหรืออาจจะเข้ามาติดต่อในเรื่องของการประสานงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานใหม่ๆก็ตามนะที่คุณจะได้เข้าไปทำงานในสถานที่ต่างๆหรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือหัวหน้าคุณก็ได้นะครับดังนั้นเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเข้ามาในทุกสถานะและที่สำคัญเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้คุณสามารถที่จะรับรู้นะครับถึงความจริงใจและก็รับรับรู้ถึงความหวังดีที่เขาหรือเธอนั้นมีต่อคุณนะ และแน่นอนนะครับความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ step by step หรือว่าเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคือจะไม่มีการรีบร้อนหรือว่าตัวเขานะครับหรือเธอนั้นทำอะไรที่มันน่าเกลียดหรือทำอะไรที่โผงผางเกินไปจะไม่มีในตรงนั้นนะดังนั้นมันจึงทำให้ชาวราศีกรกฎนะครับหรือ Cancer ซึ่งเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วเนี่ยคุณจึงมีความมั่นใจและมีความอบอุ่นใจมากขึ้นที่คุณจะได้เจอเจอคนที่คนที่ดีๆและคุณก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อเขาหรือเธอด้วยดังนั้นเป็นไปได้ว่าปฏิความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์นั้นจะเกิดขึ้นในรอบของเดือนพฤษภาหรือเดือนเมษนี้ด้วยนะครับและเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะราบรื่นทีเดียวมีเกณฑ์ในการติดต่อ contract ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในการพบปะเจอเจอด้วยกันด้วยซ้ำไปนะอาจจะไปทานข้าวด้วยกันก็ดีนะครับหรือบางคู่อาจจะไปเดทนะซึ่งเป็นไปได้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดในรอบเดือนพฤษภาเนี่ยคุณจะได้เจอเจอใครบางคนนะครับที่เข้ามาหรืออาจจะเจอทั้งสองท่านเลยก็ได้นะดังนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการสับเวียนในการเปลี่ยนรางนะครับแต่ในทางเดียวกันนั้นคุณก็อาจจะยังไม่ได้มีอำนาจในการที่คุณจะตัดสินใจในการที่คุณว่าคุณจะเลือกคนไหนเนี่ยเป็นคู่ครองดีเพราะว่าเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะพิสูจหรือว่าพิสูจน์ว่าเขาหรือเธอนั้นเป็นคนที่ดีจริงหรือเข้าใจในตัวตนของคุณหรือเปล่าและที่สำคัญ chemistry หรือเคมีระหว่างคุณสองคนนั้นเข้ากันได้มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้วเนี่ย คิดว่าเป็นในทิศทางค่อนข้างดีนะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเข้าใจอะไรง่ายๆนะครับเป็นไปได้ว่าเขาที่เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณในรอบเดือนนี้เป็นคนที่มีสติและเป็นคนที่มีความควบคุมอารมณ์ได้ดีและมีความใจเย็นพอสมควรซึ่งชาวราศีกรกฎหรือ Cancer เองคนที่ยังโสดนั้นค่อนข้างจะชอบผู้ชายหรือผู้หญิงลักษณะนิสัยพันนี้นะครับหรือเป็นแบบนี้นะดังนั้นมันจึงทำให้มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ก้าวหน้าไปทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนดังนั้นเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีผู้เอ่อ someone special หรือว่าบางคนที่พิเศษในใจของคุณในรอบของเดือนนี้ด้วยนะครับและมันจะทำให้คุณมีการเอ่อมีความตื่นเต้นในการที่คุณจะใคร่รู้จักเขาหรือเธอนะแล้วก็มีการพบปะเจอเจอหรือว่าติดต่อนะครับ contact กันอยู่บ่อยๆยังไงก็แล้วแต่นะครับความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะประมาณปลายๆเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนพฤษภาคมหรือเดือนเมษายนนั้นเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธออาจจะบอกกับว่าอาจจะบอกกับคุณว่าเขาหรือเธอนั้นชอบคุณหรือว่าสนใจในคุณหรือบางคนอาจจะบอกรักเลยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นคุณลุ้นในช่วงของปลายๆเดือนพฤษภานี้เอาแล้วกันนะ แต่ว่าในเดือนนี้นะครับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอคนดีแล้วก็บุคคลที่น่าสนใจในรอบเดือนนี้นะครับที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือเข้ามาสานสัมพันธ์กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดเองอยู่แล้ว แล้วก็เป็นไปได้นะครับว่าเขาหรือเธอนั้นอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์และสุดท้ายอาจจะเป็น soulmate หรือเป็น twin flame กันได้ในที่สุดนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะแต่ในเดือนนี้ก็เป็นไปได้ว่าชาวราศีกรกฎนั้นคนที่ยังโสดคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีใครหรือว่ามีคนหนึ่งที่พิเศษในดวงใจเข้ามาสานความสัมพันธ์ด้วยแต่ที่เหลือจะเป็นยังไงนั้นคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอให้คุณทำดีกับเขาหรือเธอให้ดีที่สุดแล้วกันและเชื่อเหลือเกินว่าการกระทำของคุณหรือคาม่าที่คุณทำหรือว่า พลังพลังที่คุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลัง positive หรือว่าความคิดความอ่านหรือการกระทำในด้านที่บวกๆนะครับที่คุณมีต่อเขาหรือเธอนั้นมันจะสร้างทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดเป็นรูปธรรมและมีความมั่นคงและเกิดเป็นความรักในที่สุดได้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะดังนั้น Tarot Man ก็เลยอยากจะบอกว่าดังนั้นในเดือนนี้ มีโอกาสที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่ใช่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะดังนั้นคุณก็ขอให้คุณรักษานะครับความสัมพันธ์แล้วก็รักษา สิ่งที่ดีๆระหว่างคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนะครับในรอบเดือนนี้มันขึ้นอยู่กับความจริงใจของคุณนะ Tarot Man ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรให้ชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดในรอบเดือนพฤษภานั้นก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่นะครับและที่สำคัญคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าหัวหน้าของคุณนะครับจะผลักดันทำให้คุณนั้นไปสู่ระดับความมั่นคงอีกก้าวหนึ่งด้วยนะดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีแม้กระทั่งในเรื่องทางด้านการเงินนะครับใครที่รอคอยในเรื่องการเงินหรือว่าคอยในเรื่องทางด้านคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะมีข่าวดีในรอบของเดือนนี้ด้วยดังนั้นชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดคุณก็เตรียมตัวในรับเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับในรอบเดือนนี้นะก็ขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จละกันนะครับขอให้คุณนั้นจงมีสติและอย่าตามใจตัวเองและที่สำคัญคุณต้องไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้าง ไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนแต่งงานกันก็ดี ไม่แต่งงานกันก็ดีคบไปไปมาๆหรืออยู่ด้วยกันนะครับหรือแม้กระทั่งคุณมีปัญหาหรือมีประเด็นต่อกันก็ตามสถานะไม่ชัดเจนแต่ประการใด ถือว่าคุณอยู่คนเอ่ออยู่ในโหมดนะฮะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะเนื่องจากอิทธิพลนะครับของไพ่ The Crocus Tarot นะครับคุณได้ไพ่ King of Swords นะครับราชาดาบแล้วก็มี The Star นะครับไพ่ดวงดาว Ace of Wands นะครับก็คือหนึ่งคทา Six of Wands ก็คือไพ่หกคทาหรือไพ่ Victory และจบท้ายด้วย King of Cup หรือราชาถ้วยนะ สำหรับคนที่มีคู่ก็น้อยไม่น้อยหน้ากันนะครับค่อนข้างจะดีอยู่พอสมควรนะแต่อาจจะติดกันที่ต้นต้นเดือนเนี่ยคุณสองคนกับคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันมากนักดังนั้นการเอาใจใส่จากคนรักของคุณนะฮะอาจจะลดน้อยลงบ้างแต่เขาหรือเธอนั้นไม่ได้ลืมคุณเลยนะอาจจะติดในเรื่องของภารกิจการงานหรือเป็นไปได้คนรักของคุณนั้นมีเหตุต้องให้เดินทางหรือแม้กระทั่งชาวราศีกรกฎเองนะครับที่มีคู่อยู่แล้วนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปสะสางในเรื่องของภาระส่วนตัวครอบครัวของคุณทำให้คุณมีเหตุต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นทำให้อาจจะมีการพลัดพรากจากคนรักของคุณนะครับไปชั่วขณะหนึ่งนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสังเกตดูว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะค่อยไม่ค่อยสดีสักเท่าไหร่นะครับเขาเรียกว่ามันค่อนข้างจืดๆชืดๆแต่ไม่ได้มีความคิดที่แรงการลักษณะของการนอกใจหรือว่าจะมีเหตุอะไรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือสั่นคลอนในเรื่องความสัมพันธ์เลยนะคุณสองคนยังรักกันมั่นคงอยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่หวานหรืออาจจะไม่ค่อยพูดมากแต่เท่านั้นเองดังนั้นชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับของเดือนพฤษภาคมหรือเดือนเมษายนคุณอย่าคิดมากนะแล้วเดี๋ยวประมาณสักวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบแล้วคนรักของคุณนั้นจะชดเชยเวลาที่มันขาดหายไปให้เองนะครับหรือคุณสองคนจะมีเวลาในการพบปะเจอเจอกันมากขึ้นนะและเรารวมถึงนะครับสำหรับบางคู่ที่มีการปรึกษากันในการที่จะร่วมหุ้นส่วนในการทำธุรกิจนะ Tarot Man บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากในการที่คุณสองคนนั้นจะร่วมทำธุรกิจร่วมกันสำหรับบางคู่สำหรับชาวราศี Cancer หรือกรกฎที่ได้พูดกันไว้ตั้งแต่เดือนที่ผ่านๆมานะครับเดือนนี้อาจจะมีการทำเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นและที่สำคัญมันเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณสองคนนั้นทำด้วยกันเพราะความจริงที่จะตามมาก็คือความสำเร็จหรือความ success ในเรื่องธุรกิจของคุณที่คุณได้ลงไม้ลงมือทำหรือว่าได้พยายามพยายามมาตลอดนะครับดังนั้นเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณควรจะปล่อยไอเดียดีๆหรือไอเดียอะไรเจ๋งๆเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณนะและแน่นอนครับว่าคนรักของคุณนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าก็จะเป็นคนที่นำความโชคดีหรือนำประสบการณ์ที่ใหม่ๆมาให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ได้เรียนรู้นะขอให้คุณเปิดใจให้กว้างๆนะครับแล้วกล้าที่จะตัดสินใจด้วยความสมเหตุสมผลทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะไปในทาง success หรือความสำเร็จได้ไม่ยากทีเดียวนะฮะดังนั้นถือว่าคนรักของคุณมีบทบาทมากๆนะสำหรับชาวราศีกรกฎที่จะมีโอกาสทำให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่คุณจะลงทุนหรือเป็นธุรกิจเสริมที่คุณกับคนรักนั้นทำด้วยกันด้วยนะครับ และสำหรับบางคู่นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะหรือราศี Cancer เนี่ยนะครับที่ได้เพิ่งคบหาดูใจกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยในรอบเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่มีการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะครับดังนั้นมันเป็นไปได้ที่คนรักกับคุณเนี่ยอาจจะมีการบอกรักนะครับหรือบอกความในใจซึ่งกันและกันนะหรือบางคู่อาจจะแสดงความรู้สึกที่มีความจริงใจหรือเปิดเผยนะครับหรือคนรักของคุณนั้นอาจจะชวนนะครับ คุณนั้นอาจจะไปอยู่ด้วยกันหรือว่ากรณีว่าอาจจะพาไปรู้จักญาติผู้ใหญ่นะซึ่งก็ถือว่าในช่วงเวลานี้นะครับในเดือนนี้มันเป็นช่วงเวลาดีนะครับดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะดังนั้นขอให้ชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ พยายามทำตัวให้สบายๆนะครับแล้วก็อย่าไปเครียดหรืออย่าหรืออย่าไปตื่นเต้นอะไรมากนะแล้วก็ขอให้คุณนั้นจงใช้ความจริงใจและใช้ความกล้าหาญนะครับที่จะเข้าหากับทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณมีความจริงใจหรือมีพลังที่บริสุทธิ์และคิดเป็น positive หรือคิดแง่บวกตลอดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในพลังงานของจักรวาลก็จะกลับมาด้วยความจริงใจและตอบแทนคุณนะครับหรือตอบสนองในสิ่งที่คุณนั้นให้พลังดีๆหรือให้พลังด้านบวกแก่คนผู้นั้นหรือกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะครับดังนั้นในเดือนนี้คุณทำอะไรเอาไว้ก็จะมีโอกาสที่จะมีการตอบแทนในทิศทางที่ดีเพราะว่าผู้คนรอบข้างของคุณล้วนจะเป็นมิตรทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้คุณจำไว้นะครับว่าคนรอบข้างของคุณนั้นจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือหรือคิดในกับคุณในแง่ของทางด้านบวกหรือแง่ positive นะครับมีความเมตตาและหยิบยื่นโอกาสหรือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ด้วยดังนั้นถือว่ามันเป็นเดือนที่มีความ lucky ของคุณนะดังนั้นในเดือนนี้นะครับกับความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนในเดือนนี้สถานะชัดเจนขึ้นใครที่มีประเด็นหรือที่โกรธกันนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกันได้ด้วยซ้ำไปนะฮะและเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณสองคนนั้นให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับกันใหม่ๆและก็มีการปฏิวัติในนิสัยของตัวเองความคิดความอ่านนะครับเพื่อให้คุณสองคนนั้นได้ mix กันในเรื่องของความสัมพันธ์นะนิสัยที่มันเข้ากันได้อาจจะมีการรู้ต่างฝ่ายต่างรู้ที่ว่าฝ่ายของคุณนั้นไม่ชอบของเขาฝ่ายไหนฝ่ายของเขานั้นไม่ชอบของคุณฝ่ายไหนอะไรยังไงในเรื่องของอุปนิสัยแล้วก็ความคิดที่มันเข้ากันไม่ได้ดังนั้นคุณสองคนจึงร่วมไม้ร่วมมือกันสำหรับในการปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นชาวราศีกรกฎนั้น ก็คอยดูเอาไว้แล้วกันนะและในเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนั้นจงมีความสุขนะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับพลัง energy ที่เป็นพลังด้าน positive ทั้งคนรักของคุณนั้นมอบให้คุณตัวคุณเองนั้นมอบให้คนรักนะครับและก็คนรอบข้างนั้นมอบให้คุณด้วยดังนั้นคุณจงรักษามันไว้และกระทำด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์และมีความตั้งมั่นและความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักเท่านั้นความรักของคุณนั้นก็จะดีแล้วเรามาดูกันในเดือนต่อไปคือเดือนตุลานะครับหรือกรกฎาคมนั้นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่มีคู่และคนที่ยังโสดจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเก่าอีกไหมนะครับหรือมีอะไรที่พิเศษหรือเซอร์ไพรส์เข้ามานะแต่ Tarot Man ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณนั้นจงคิด positive และทำเป็น positive นะครับ อย่าสร้างปัญหาจากเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ อย่าไปคิดอะไรมาก อย่า too emotional เกินไปหรือว่าคิดมากเกินไปนะครับ คิดแต่เรื่องดีๆ พลังงานบวกๆ และสิ่งบวกๆ ก็จะเข้าหาคุณนะครับ ชาวราศีกรกฎนะ หรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ของ Magic of You Oracle Card กันบ้างนะครับ ว่าจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer กับคนที่ยังโสดก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว Tarot Man เปิดให้หนึ่งใบนะสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ คุณได้ไพ่หมายเลขนะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่านว่าเอ่อ Samantha Samantha นะครับ อ่านว่า Samantha แปลว่า perfect accepted นะครับ perfect accepted ดังนั้นทุกๆการตัดสินใจนะครับของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดนะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าการตัดสินใจของคุณหรือการยอมรับอะไรก็แล้วแต่นะฮะจากบุคคลรอบข้าง หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าความคิดของคุณหรือการกระทำของคุณนั้นทำดีที่สุดแล้ว และเป็นแง่ที่เป็น positive คือไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ อะไรก็แล้วแต่นั้นถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะ หรือสมบูรณ์ที่สุดในการที่คุณนั้นจะถูกยอมรับจากบุคคลอื่น หรือคนรักของคุณนะครับ หรือคนรักของคุณที่เข้ามาใหม่ในรอบเดือนนี้ หรือแม้กระทั่งบุคคลรอบข้างในชีวิตของคุณนะ คุณจะได้รับการยอมรับแบบสมบูรณ์ที่สุด และที่สำคัญคุณจะยอมรับในความคิดนิสัยของตัวเองได้ ดังนั้นคุณจงเชื่อมั่นและมีความศรัทธาในตัวเองให้มากนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นในทิศทางอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะ ดังนั้นอะไรที่มันเก่าๆ อะไรที่มันไม่ดี มีการปรับเปลี่ยนลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนลุกขึ้นมาประยุกต์นะฮะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขอให้มีความคิดใหม่ พฤติกรรมใหม่ สิ่งที่ดีๆเข้ามา และคนก็จะมอบสิ่งสิ่งที่ดีๆ แล้วก็พลังงานที่เป็น positive หรือเป็นด้านบวกให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่ยังโสดในรอบเดือนนี้เองจะเป็นการท้าทายนะครับกับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer เนี่ยค่อนข้างอยู่มากเลยทีเดียว ดังนั้นขอให้คุณนั้นจงทำให้ดีที่สุด และเป็นตัวของตัวเองให้มากนะครับยังไง Tarot Man ก็ขออวยพรให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในเดือนนี้ขอให้คุณเจอคนที่ถูกใจ และคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณสมหวัง Lucky in Love Lucky in Game กันด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้างนะว่า The Magic of Your Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่กันบ้าง รอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณได้ Oliver นะครับ Oliver นะครับ Oliver นะครับแปลว่า open your arms นะครับ Oliver นะฮะเอ่อชาวราศีกรกฎ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วนะในที่ผ่านมาคุณอาจจะมีประเด็นกับคนรักของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะโดนทอดทิ้งหรือว่าโดนหลงลืมก็ตามนะหรือว่าคนรักของคุณนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณนะครับอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามหรืออะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะหรือเกิดเหตุหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีทำให้บั่นทอนในเรื่องความรู้สึกของชาวราศีกรกฎก็ตาม อยากให้รู้ว่าเดือนนี้นะครับคนรักของคุณนั้นจะให้ความสำคัญของคุณ Oliver นะครับหมายความว่า open your arm ขอให้คุณเปิดแขนหรือเปิดใจในการต้อนรับคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือความรักของคุณที่คุณนั้นมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณในเดือนนี้สามารถที่จะเคลียร์ในเรื่องของการกระทำของเขาและความคิดของเขาที่เขาเคยเข้าใจผิดคุณมาตลอดนะในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาเข้าใจคุณถูกและมองคุณในแง่ดีและสามารถที่จะโชว์หรือปรับเปลี่ยนให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมได้นะครับดังนั้นความสัมพันธ์ในรอบของเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer คนที่มีคู่อยู่แล้วนะขอให้คุณนั้นเปิดใจและเปิดแขนต้อนรับคนรักของคุณในการกลับมาสู่ในสภาวะที่ดีขึ้น ตัวคุณเองนะครับอาจจะโดนหลงลืมอย่าได้น้อยใจไปนะเดือนนี้คุณจะเป็นคนสำคัญของคนรักของคุณนะฮะก็ขอให้คุณได้รับรู้เอาไว้แล้วกันนะและขอให้คุณกล้ามีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นที่คุณจะก้าวเข้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในการกลับไปคืนดีกันอีกครั้งหรือกลับไปเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเชื่อเหลือเกินว่าครั้งนี้คุณจะไม่โดนทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวเหมือนเดิมคุณจะไม่โดนทำให้เขาทำให้เขาต้องทำให้คุณผิดหวังอีกแล้วเพราะว่าณตอนนี้คนรักของคุณนั้นได้เห็นค่าของคุณแล้วนะครับดังนั้นขอให้คุณจงรับรู้เอาไว้และขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองและคิดเป็น positive นะครับจงรู้จักคำว่าให้อภัยและให้โอกาสกับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักด้วยนะหรือคนที่เขารักคุณนะครับขอให้คิดเป็นแง่ positive อย่าจมปลักกับอยู่ในอดีตนะอดีตมันก็คืออดีตมันผ่านมาแล้วตอนนี้คุณอยู่ปัจจุบันเพราะอดีตมันแก้ไขไม่ได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นปัจจุบันเป็นอะไรที่มันคุณนั้นเผชิญอยู่ก็ขอให้คุณนั้นจงทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นแล้วกันเพราะที่สำคัญคุณไม่ได้สูญเสียใครไปเลยนะครับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer นะจำไว้และขอให้คุณนั้นจงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรักของคุณด้วยที่ใจคุณอยากจะทำด้วยที่ใจคุณรักและด้วยความเต็มใจของตัวคุณเองแค่นั้นมันก็จะทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของความรักได้ อย่าลืมนะครับว่าคนเรามีการผิดพลาดกันได้สิ่งต่างๆมีการผิดพลาดกันได้การให้โอกาสเท่านั้นหรือว่าให้อภัยเท่านั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ความรักนั้นคงอยู่นะครับและทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้นมันยัง continue และสานสัมพันธ์กันต่อไปได้ในอนาคตอีกข้างหน้าอันไกล แล้วเรามาดูกันนะครับว่าในรอบเดือนหน้าก็คือเดือนของกรกฎาคมหรือ July ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer นั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับแต่เดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่คุณให้โอกาสและให้อภัยคนรักคุณและแม้กระทั่งตัวคุณเองนะสำคัญที่สุดนะครับ นี่คือภาพ general โดยรวมนะครับของการอ่านไพ่ทาโร่นะครับและไพ่ Oracle กับราศีกรกฎหรือ Cancer ในความรักความสัมพันธ์ของเดือนพฤษภาคมนี้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทาโร่แมนหวังว่าในการอ่านครั้งนี้คงจะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline ดีๆนะฮะและเป็นการ guidance ให้กับชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้อย่างชัดเจนและตรงใจกับชาวราศีกรกฎนะครับ และชาวราศีกรกฎท่านไหนที่ยังคงมีปัญหาในเรื่องความรัก เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ด้วยนะฮะอยากจะลองพิสูจน์นะครับให้คุณโทรเข้ามาจองคิวกับทาโร่แมนได้เลยนะผมยังมีคิวว่างๆให้กับท่านผู้ชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ Oracle ที่ผมมีหลายๆสำรับซึ่งจะมา reading และ clarify และเจาะลึกในเรื่องความรักที่คุณเองนั้นไม่เคยรู้ยังไงก็ลองมาพิสูจน์กันโทรเข้ามาจองคิวกันนะครับและคุณจะได้รับคำตอบที่คุณนั้นจะรู้สึกสบายใจและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะครับถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะสามารถที่จะตัดสินใจในเรื่องความรักของคุณได้เพราะปัญหามันเข้ามาเยอะยังไงก็ตามนะยังไงให้ทาโร่แมนเข้ามาช่วยนะครับ และขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปอีกทีหนึ่งด้วย เพื่อจะได้เป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้ Tarot Man นะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้า ซึ่งเป็นเดือน July นะครับในเดือนกรกฎาคมซึ่งจะเข้าเข้ากลางปีกันแล้วมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหรือ Cancer ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะสำหรับเดือนนี้ก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพ มีความสุขกับความรัก แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะครับ รักทุกๆท่านนะครับ ชาวราศีกรกฎครับ สวัสดีครับ